เบ็ดเก้าก็ซื้อก่อนเลยฮะ bet เก้าก็ซื้อก่อนเลย ไปฮะ เอามา ใส่ต่อมาไหล ไหลไปฮะ ไปฮะเปิดโบไปเลยครับ เล่นแมวหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจัดให้แล้วผม ตอนนี้ผมเพิ่งมาสาวถ้ำเองฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะพี่ชายพี่สมพงษ์นะฮะ รอสักครู่นะครับผม จัดให้ฮะ โอ้โหอุ้ยช็อตนี้1,900มาว่ะ เดิน bet เลยอย่างนี้เดิน bet เลย เดิน bet ก่อนเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเกมให้นะ เดิน bet เลยอย่างนี้เร่งเลยฮะเข้าอย่างนี้ ไปฮะ อยากดูไอดอลนำทางงบไม่มาก อยากให้ไอดอลนำขบวน หน่อยครับหน่อยคลิกวะ ไอดอลเหรอ แมวหรือไอดอล ตกลงเอาแมวหรือเอาอะไรแน่ครับเอาเกมอะไรดีครับ อ๋อเอาแมวใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดแมวให้ จัดไปวัยรุ่นนะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ขอดูแววเกมนี้สักครู่หนึ่ง จัดให้ครับผมจัดให้เลยพี่ชาย อีกสัก 3-4 อีกสักแป๊บแล้วก็นะ รอสักครู่นะ จัดให้แน่นอน เออ ไหลไปเด็ก ได้เรื่อยๆฮะได้เรื่อยๆครับผม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามากดติดตามมาด้วยนะครับผมนะฮะ และใครที่อยาก เข้าร่วมกิจกรรมของเฮียนะผมเป็น กิจกรรม เครดิตฟรีนะครับผมนะฮะ ถ้าอยากได้กดเข้ากลุ่มมาร่วมทำกันได้เลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นยุทธเก่ายุทธใหม่สามารถ ทำได้นะครับผมนะไม่ยากนะครับผมนะ หรือว่าจะตามผมก็ได้ครับผมนะผมเล่นอยู่ที่ค่ายแรกสีแดงนะครับผมนะ จัดไปครับผม ไหลๆไป มาเดี๋ยวซื้อปิดท้ายดีกว่าไป ฮะเบ็ด10ซื้อปิดท้ายไป เดี๋ยวไปจัดเกมแมวให้พี่ชายเขาหน่อย ไปฮะ ได้ไหมเอ่ย จ่ายไปแล้วมา390เออมาดิ ไป มาอีกหรือเปล่าโหคิดว่ามาอีกมา ไปจัดแมวให้เขาหน่อย แมวงบน้อยอะ